สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thanida tarot นะคะ channel ศาสตร์ของการดูดวงจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็พลังงานของไพ่ oracle นะคะ วันนี้หญิงก็ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านเพื่อนใหม่ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาเจอมาเจอ channel นี้นะคะ หญิงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับ nice comment ทุกๆคอมเมนต์ที่มีการคอมเมนต์มากันที่ใต้คลิปนะคะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้หญิงจริงๆนะคะ แล้วก็หญิงก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็หากรักการอ่านไพ่ของหญิงนะคะ หากถูกจริตในการพยากรณ์นะคะ สำเนียงของหญิงก็ เป็นค่าครูให้หญิงนิดนึงเนาะ เดี๋ยวการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้จูนกับพลังงานของช่องนี้ channel นี้กันให้ติดนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ลูกดวงของหญิงทุกท่านเลยที่เข้ามาดูดวงกับหญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่าน ขอให้ประสบแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝ่าฟันวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ หญิงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ที่จะเป็นการขับเคลื่อนส่งพลังให้กับทุกๆคนนะคะ ฝ่าฟันวิกฤตตรงนี้ไปได้ กาดอย่าตกเนาะ ดูแลสุขภาพตัวเองแบบเข้มข้นจริงๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ที่หญิงอยู่นี้ก็หนักพอสมควรเหมือนกันนะคะ เพื่อ เพิ่งประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเมื่อวานนี้นะคะ ก็หนักใจเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำงานนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนาะอ่ะโอเค วันนี้หญิงจะพาเพื่อนๆมาเล่น random reading นะ ใน topic คู่แท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะ คู่แท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะสำหรับ random reading เนี่ยทุกๆครั้งนะคะ ไม่ว่าใครจะมาเจอมาเจอคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาไหนนะคะดูได้หมด ดูได้ทุกเวลานะคะ แล้วก็ดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วหญิงก็มั่นใจนะคะว่าหากคุณได้เจอได้เจอคลิปนี้วิดีโอนี้ หรือแม้กระทั่งคลิกเข้ามาชมเฉยๆเนี่ย หญิงก็มั่นใจว่าพลังงานกับไพ่ทาโร่เนี่ย ดึงดูดให้คุณได้มาเจอมาเจอเรื่องราวนี้ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องราวของคุณไม่มากก็น้อยเนาะ แต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าหญิงไม่ได้อ่านไพ่ว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เราอ่านไพ่โดยรวมเป็น energy พลังงานโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นก็รับแต่สิ่งที่ดีๆ เป็นพลังงานบวกเข้าสู่ตัวคุณเองนะคะ คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปเวลาที่เราฟังคลิปจบแล้วเนาะ เราจะได้มีแต่พลังงานดีๆเข้าสู่ตัวเองนะ อ่ะ โอเค ทีนี้มันเริ่มลุยกันเลยนะคะ คู่แท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะ อืม ห้าถ้วย หกไม้เท้า The Tower สามเหรียญ เอ ยังไงนะ ไพ่ทำไมออกมาแบบนี้นะ ห้าถ้วยนะคะ Five of Cups นะคะ แล้วก็ Six of Six of Wands นะคะ The Tower นะคะ แล้วก็ Three of Pentacles Nine of Cups หญิงว่า ประเด็นเลยนะคะ คู่แท้ที่ตามหากันจนเจอเนี่ย น่าจะเป็นประเด็นของคนเก่านะคะเป็นคนเก่าที่เคยล้างลากันไป เป็นคนเก่าที่เราเคยจบกันไป เป็นคนเก่าที่เคยมี commitment ที่แบบว่าห่างเหินกันไป หรือว่าจบความสัมพันธ์กันไป หรือว่าต่างคนต่างหันหลังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปอย่างแน่นอนนะคะ ชัดเจนว่าน่าจะเป็นคนเก่า return กลับมาแน่นอนนะคะสำหรับ random reading ครั้งนี้ว่าถึงถึงว่าสิว่าคู่แท้ที่ตามหากันจนเจอก็คือคู่เก่าของเรานี่เอง คนเก่าของเรานี่แหละค่ะจะ return กลับมา เพราะว่าดูจากไพ่เนี่ยมันเป็นแบบเป็นเป็นไพ่เรื่องราวเก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ Five of Cups คือมันเป็นเหมือนความรู้สึกที่ ที่เขายังยังคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นอดีตอยู่เลยเห็นไหมห้าถ้วยนะคะทั้งๆที่มันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาแต่เขาไม่ยอมรับไม่ยอมเก็บมาใส่ใจเก็บมาใส่ใจกับเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่มันเป็นอดีตนะชัดเจนว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะตอนนี้หรือว่าคู่ที่ตามหากันจนเจอนะตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคู่ที่เคยล้างลากันไปเป็นคนเก่าเป็นแฟนเก่าของคุณอย่างแน่นอนชัดเจนนะแล้วเขาจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ความรักความสัมพันธ์มันย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะถึงแม้ว่ามันจะมีการจบมีการเลิกลากันไปมันมีไพ่ The Tower เกิดขึ้นแต่ไพ่ The Tower เกิดขึ้นจริงแต่ว่าไพ่ทั้งสองข้างมันขนาบไปด้วย Six of Wands แล้วก็ Three of Pentacles เห็นไหมคะมันขนาบคู่กันแบบนี้ไม่ใช่ไพ่ที่เสียถึงแม้ว่าความรู้สึกหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณมันได้จบไปแล้วก็เถอะแต่นะคะ coming soon เลยค่ะคนคนนี้จะ return กลับมาหาคุณอย่างแน่นอนคือมันมันเป็นการรอคอยโอกาสอยู่แต่หญิงไม่แน่ใจว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันจบกันได้ด้วยประเด็นอะไรมันมีอุปสรรคปัญหาถึงการเลิกรากันด้วยประเด็นอะไรตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหน้าไพ่แต่ชัดเจนไพ่แถวแรกบ่งบอกเลยค่ะว่าคนเก่าของคุณอย่างแน่นอนที่จะ return กลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ และเขาก็จะทำทุกอย่างแหละค่ะเพื่อที่จะพิชิตหัวใจของคุณนะไม่ว่าอ่ามันจะต้องทำด้วยเล่ห์เพทุบายอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคนะเพราะว่ามันเป็น Six of Wands คือมันมีความความสำเร็จอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ความมุมานะความอดทนที่จะพยายาม ปรับสมดุลแล้วก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณอย่างแน่นอนถึงมันจะมีการจบกันไปแล้วก็เถอะนะมันมีการ return อย่างแน่นอนแล้วหญิงก็มองว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่เลย Nine of Cups คือยังเก็บกอดความรู้สึกตรงนี้ยังอยากจะมอบถ้วยมอบหัวใจหรือว่ามอบพลังงานดีๆมอบความรู้สึกดีๆมอบความรักดีๆให้กับคุณเพราะฉะนั้นณตอนนี้หญิงมองว่าเขาเศร้าเขารู้สึกสูญเสียเขารู้สึกเสียดายเขารู้สึกแบบผิดกับการกระทำหรือเขารู้สึกคิดถึงเรื่องวันๆที่มันมันมี ความสัมพันธ์ระหว่างคุณอะไม่ว่าจะเป็นการไปไหนด้วยกันการมีกิจกรรมด้วยกันการแบบไปนู่นไปนี่การไปพบปะครอบครัวซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้เขายังหวนคิดถึงเรื่องราวที่มันเป็นอดีตเพราะฉะนั้นหญิงมองว่าคนคนนี้เนี่ยเขารอคอยโอกาสเขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเขาอยากจะมาแบบขอโทษคุณเขาอยากจะมาให้คุณให้โอกาสเขามันยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะมันเหมือนกับว่าเขาอยากเดินทางเอาความรักความจริงใจมาให้คุณนะอยากเดินทางเอาความรักความจริงใจมาให้คุณอยากแบบมอบความรู้สึกดีๆที่เขาแบบอาจจะที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เคยให้คุณแต่ณตอนนี้เขาอยากจะให้คุณเต็มที่มากคือมันเหมือนกับว่ามันมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้นที่อยากจะมอบให้คุณนะคนคนนี้จะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆเป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้เก่งนะคะเวลาที่เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะไม่แบบว่ามาแบบอะไรรวดเร็วทันใจเขาจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วเขาก็จะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาดีนะคะหรือว่าบางครั้งบางคราวเราอาจจะมองเขาว่าเป็นคนเจ้าชู้ไหมแต่จริงๆด้วยความที่เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีเนาะเป็นคนเจอใครก็คุยได้ไปเรื่อยอะนะคะนี่คือบุคลิกท่าทางของเขาแต่ว่าเขาก็ยังเก็บความรู้สึกดีๆกับเพื่อนๆอยู่นะยังมีความรู้สึกดีๆที่อยากจะมอบให้คุณยังมีความรักมีความปรารถนาดีที่จะมอบให้คุณอย่างแน่นอนนะชัดเจนเลยค่ะว่าน่าจะเป็นคนเก่าที่รีเทิร์นเข้ามาอย่างแน่นอนตามหากันจนเจอจริงๆเนาะถึงแม้ว่าคุณจะร้างรากันไปนานแค่ไหนก็แล้วแต่นะหญิงมองแบบนั้นนะ อ่ะ อยากออกออกเลยนะอ่ะโอเคไพ่ The Death เห็นไหม มันเป็นไพ่ของการจบการเลิกลากันจริงๆนะมันเป็นไพ่ของการจบมันเป็นไพ่ของการเลิกรากันจริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หญิงมองว่าเขาไม่ปล่อยคุณแน่นะเขาไม่ปล่อยคุณแน่เลยนะเขาจะต้องตามตัวคุณกลับมาไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะเพราะว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่เลยนะเห็นไหมเจ็ดเหรียญ มันยังมีความมั่นคงกับความรู้สึกตรงนี้อยู่เลยค่ะเพื่อนๆนะถึงแม้ว่าจะจบกันไปแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีการเลิกราหรือว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันมีการจบกันลงไปมีการเลิกรากันไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เขาอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะหญิงมองแบบนั้นหรือเขาอาจจะแบบว่า เพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างตัวหรือเปล่านะอ่ะมาดูกัน ไพ่ใบแรกของแถวที่สองนะคะ The Death นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Six of Pentacles แล้วก็ Page of Cups ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ใช่มันจบจริงเพราะมันมี The Tower กับ The Death เกิดขึ้นแต่ถามว่ามันจบไปแล้วเนี่ยต่างคนต่างจบจริงไหมจบจริงแต่ว่ามันยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่โดยเฉพาะตัวเขาเนี่ยเขายังถือความรู้สึกเก่าๆยังยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องที่มันเป็นอดีตเกี่ยวกับคุณอยู่เลยนะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อ่ามัน มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ บางคนบางคู่บางกรณีหรือบางฝ่ายให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่เต็มที่อาจจะเป็นที่ตัวเขาไหมที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่สามารถที่จะมอบความรักให้คุณได้เต็มที่ นะประมาณนั้นเพราะว่ามันมี Six of Pentacles เกิดขึ้นหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยเป็นคนที่ใจบุญเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนถ้าถ้าพูดถึงเรื่องบุคลิกบุคลิกลักษณะนิสัยของเขานะหญิงก็มองว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่ใจบุญพอสมควรเขาเป็นคนที่โอบอ้อมอารีนะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่ได้โอกาสนะเมื่อไหร่ที่คนอื่นมีปัญหามาขอหยิบยืมเงินเขาหรือมาขอคำปรึกษาหรือว่ามาขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยหญิงมองว่าคนคนนี้เป็นคนใจบุญนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็น The Death ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนกับการกระทำแต่ว่าเขาก็มีอีกมุมหนึ่งที่เป็นนักบุญเป็นเป็นเป็นคนมีจิตใจดีเป็นคนมีเมตตาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะจริงๆหญิงก็มองแบบนั้นนะและหญิงก็มองว่าจริงๆคนคนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้น หรืออาจจะยังไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เรียนรู้กันมากอะนะมันก็เลยอาจจะแบบว่ายังไม่เข้าใจในบุคลิกของแต่ละคนหรือว่ายังไม่เข้าใจในพื้นฐานชีวิตของแต่ละคนว่าแต่ละคนถูกสอนมาแบบไหนแต่ละคนมีวิถีชีวิตแบบไหนมันก็เลยเป็นการจบความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะและหญิงก็มองว่านะตอนนี้เนี่ยคือคนคนนี้เนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนมีอีโก้แหละนะเป็นคนมีอีโก้เป็นคนที่ยังไม่ไม่ไม่อยากจะ สนใจหรือว่าอาจจะเป็นคน no สน no care หรือว่าอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะจนบางครั้งเราอาจจะมองว่าเออเขาอาจจะลืมเราไปแล้วเขาอาจจะหมดรักเราไปไหมหรือว่าเขาอาจจะจบกับเราจริงๆไปหรือเปล่าแต่ใช่ว่าจบนะถึงแม้ว่าเขาจะเป็น The Death ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างแรงแต่ความรู้สึกของเขานะตอนนี้คือ เขานิ่งจริงแต่ว่าเขามีความเครียดอยู่ตรงนั้นมีความกังวลมีความรู้สึกเศร้ามีความรู้สึกเสียดายมีความรู้สึกผิดหวังในตัวเองเหมือนเหมือนเหมือนเขาสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตอะนะหญิงมองแบบนั้นเหมือนตอนนี้ถึงเขาจบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปจริงแต่ว่าเห็นไหม เขายังยืนนิ่งมองมองถึงเรื่องเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันมันเป็นอดีตอยู่กับคุณอยู่เลยคือยังนั่งมองความรู้สึกยังนั่งมองเรื่องราวว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจริงหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราผิดจริงวะอะไรประมาณเนี้ยคือยังยังยืนมองหรือแบบเหมือนกับพยายามที่จะข่มใจเพื่อที่จะไม่ให้คิดเรื่องราวของคุณก็ทำไม่ได้หรืออาจจะเป็นประมาณว่าคิดเรื่องราวของคุณจนเครียดอะจนแบบว่ามันมันมันหาทางออกไม่ได้อะคือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่บอกหญิงก็มองว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวคุณอาจจะทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้เขาจนแบบว่ามันเหมือนรู้สึกเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมากับเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นประมาณว่าเขาอาจจะยังแบบว่าให้ความรักเราได้ไม่เต็มที่หรือว่ายังทำยังยังเขาเรียกว่าอะไรยังแบบมีการ action กับความรักความสัมพันธ์กับคุณแบบเหมือนกับมันไม่ได้ดั่งใจคุณอะคือมันมันมันน้อยไปไหมกับสิ่งที่เธอทำให้ฉันทั้งทั้งที่ฉันทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เต็มที่อะไรประมาณนี้นะและหญิงก็มองว่าตอนนี้เขาเฝ้ารอคอยโอกาสจริงๆนะเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะกลับมา ขอคืนดีกับคุณนะ เพราะว่ามันมีไพ่ Page of Cups เกิดขึ้น มันมันเป็นการที่แบบว่าอยากอยากส่งข้อความ หรือเขาอาจจะรอข้อความ หรือว่าอาจจะรอข่าวสารจากคุณก็ได้ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เลยแบบว่ายังไม่กล้าที่จะง้อคุณก่อน ยังไม่กล้าที่จะส่งข้อความหาคุณก่อนนะ แต่ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันมันมีความรู้สึกมีความกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอนนะ แล้วเขาก็เฝ้ารอโอกาส แล้วเขาก็หวังว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมันมันยังจะสามารถที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ แต่ด้วยความที่เขามีอีโก้เนี่ยณตอนนี้หญิงก็มองว่าเขาน่าจะนิ่งอยู่พอสมควร น่าจะนิ่งอยู่นะแต่ว่านิ่งจริงแต่เขาก็แอบส่องแอบสืบแอบดูคุณในโลกโซเชียลเหมือนกัน คือรอว่าเมื่อไหร่จะมีสัญญาณ message ดังติ้งกลับเข้ามาที่ Messenger เขาหรือว่า line เขาหรือว่า Instagram อะไรประมาณเนี้ยหญิงมองแบบนั้นนะคะ เขาน่าจะรอรอข่าวสารจากคุณนะ รอข่าวสารจากคุณ แต่ถ้าคุณไม่ส่งข้อความหาเขาเนี่ยหญิงก็มองว่ายังไงเขาก็ส่งข้อความหาคุณแน่นอนแหละนะคนคนนี้ อืม ช่วงนี้จับได้ไพ่แต่คนมีอีโก้จริงๆเลยเนาะ นะอีโก้มาก นี่ค่ะ King of Wands รอคอยโอกาสค่ะ รอคอยโอกาสอยู่นะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ อืม สามถ้วยก็ออกมา มันมีการเฉลิมฉลองค่ะเพื่อนๆนะ มีการเฉลิมฉลองอย่างแน่นอนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะคุณเป็นคู่แท้ที่ตามหากันเจอจริงๆนะ แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ย เขาอาจจะแบบว่าไปเก็บตัวนะ ไปเก็บตัวหรือว่าเขาอาจจะยังมีโหมดที่อยากจะแบบว่าอยู่เงียบๆ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาเอง หรือว่าอาจจะยังมีความรู้สึกหวงแหนความเป็นส่วนตัว หรือว่าอีกในหนึ่งอีกสถานการณ์หนึ่งคืออยากมีความรักไหมอยากมีแต่ แต่ก็ยังไม่อยากแบบสละโสดอะ เอาง่ายๆคือแบบ คืออยากมีความรักแต่ แต่ยังไม่อยาก มีพื้นที่ที่แบบว่าจะต้องมีอีกสองอีกหนึ่งคนเข้ามาแบบอยู่ในพื้นที่เดียวกันอะไรประมาณนี้ คือยังหวงแหนความเป็นส่วนตัวตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้หญิงมองแบบนั้นนะ ยังมีความรู้สึกหวงแหนความเป็นส่วนตัวตัวเอง ยังมีความรู้สึกที่แบบว่า ยังไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายกับตัวเองมากจนเกินไปประมาณนี้ค่ะ หรือว่าณตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะเก็บตัว อาจจะเก็บตัวอยู่นิ่งๆสักพักกับตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบอาจจะแบบ มีอารมณ์ของการแบบประหยัดเงินนะ ถ้าเป็นในเรื่องของสถานการณ์การเงินหรือว่าสถานการณ์การงานของเขาหญิงก็มองว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่ save ค่าใช้จ่ายพอสมควรตอนนี้นะ แต่มันมีโอกาส return กลับมาแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีไพ่สามเหรียญกับสามถ้วยนะ มันเป็นการเฉลิมฉลองอย่างแน่นอน แต่เพียงแต่ตอนนี้หญิงมองว่าเขารอแค่โอกาส รอแค่เขาแบบปรับสมดุลหรือว่ารอให้เขาแบบมีมีพลังความกล้าที่จะกลับเข้ามาง้อคุณที่ที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนมีอีโก้ไงเขาก็กลัวว่าอีโก้เขาลดลงแล้วมันมันจะทำให้ดูแบบเสียท่าทำให้ดูเสียหน้าไปก็เป็นไปได้นะ ประมาณนั้น คือตอนนี้เขารอโอกาสรอจังหวะของเขานั่นแหละ อาจจะรอคอยโอกาสจากการติดต่อสื่อสารจากคุณ แต่ถ้ามันนานเกินไป เขาก็จะลดอีโก้ลง แล้วก็ตามมาง้อคุณอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าตอนนี้เขารอจังหวะนะ รอจังหวะแล้วก็สืบเรื่องราวของคุณก่อนว่าณตอนนี้คุณมีอารมณ์แบบไหน คุณพอที่จะแบบว่า ลดอีโก้ลงได้ไหมหรือว่าคุณโอเคหรือยังนะหรือว่าเขาอาจจะมาดูพฤติกรรมการคอมเมนต์การโพสต์รูปการมีความสุขอะไรของคุณต่างๆในโลกโซเชียลนะตอนนี้หญิงมองว่าเขาก็อาจจะนิ่งอยู่นิ่งแล้วก็ดูฝ่ายตรงข้ามว่าฝ่ายตรงข้ามมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างเหมือนแบบเป็นคู่ต่อสู้กันเลยคุณสองคน <laughs> ประมาณนั้นเลยแต่ว่าหากคุณไม่ส่งข้อความหาเขาหรือว่าหากคุณจบกับเขาไปเลยหรือว่าแบบเย็นชากับเขาไปเดี๋ยวคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเองนะคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเองแต่ตอนนี้เขานิ่งไหมนิ่งนะคะเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆอยู่นะคะไม่ต้องตกใจนะนิ่งเงียบแต่ยังมีความรู้สึกนะคิดถึงคุณยังมีความรู้สึกโหยหายังมีความรู้สึกถวิลหานะเพราะว่าถ้าไม่คิดถึงคุณถ้าไม่ถวิลหาคุณมันจะไม่มี Eight of Cups นะคือหนึ่งถ้วยนี่มันเป็นการรอคอยข่าวสารมันเป็นการเช็คข้อมูลข่าวสารมันเป็นการรอคอยอยากจะส่งข้อความหาหรือว่าเป็นการรอคอยจากการส่งข้อความกับฝ่ายตรงข้ามหรืออาจจะรอคอยข่าวสารจากคุณก็เป็นไปได้นะอืมโอเค คู่แท้ที่ตามหากันจนเจอจริงๆนะคะเห็นไหมสามไม้เท้า คิดค่ะเขากำลังวางแผนอยู่นะเขาเขาพยายามที่จะรวบรวมความกล้าหาญของเขาแหละที่จะ ที่จะแบบว่าพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างให้มันเป็นความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างแน่นอนและหญิงก็มองว่าคนคนนี้ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนทำงานเก่งนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินการงานที่ค่อนข้างมั่นคงด้วยก็ได้นะคะและหญิงก็มองว่าตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือว่าณตอนนี้หญิงก็มองว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยมันมีเรื่องราวของคุณไปแบบ เต็มหัวใจเขาอะคือมันมันเป็นเรื่องราวอะไรที่เขาก็พยายามที่จะลืมเรื่องราวของคุณนะแต่มันก็ลืมไม่ได้นะเพราะว่ามันมีไพ่ห้าถ้วยตั้งแต่ไพ่ใบแรกของพลังงาน energy ของเขาคือเขายังเก็บเกาะความรู้สึกเก่าๆที่มันเป็นเรื่องราวของคุณอยู่เลยอะหญิงก็มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็น่าจะเต็มที่กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนมีสไตล์แบบนั้นนะคือแบบว่าจริงๆอ่ะเขามีความรักให้คุณไหมหญิงก็มองว่าเขาก็รักคุณนะแต่เขาเป็นคนที่แสดงออกไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยความที่แบบมีอีโก้ไงคือไม่ยอมที่จะแบบว่าให้ใครรู้หรอกว่ารักหรือว่าคิดถึงคนคนนี้คือมีอีโก้แรงจัดแต่ว่าข้างในลึกๆนี่คือมันร้อนเผาๆแล้วอะนะมันมีความร้อนรุ่มอยู่ในใจของเขานะมันมีความร้อนรุ่มจริงๆเพราะว่ามันมีทั้งสามเหรียญแล้วก็มันมีทั้งสามถ้วยคือตอนนี้อยากจะกลับมาหาคุณมากอยากจะเธออยากจะเดินทางมามอบความรักให้คุณแต่ใจนึงก็ไม่เอาเดี๋ยวเสียฟอร์มนะรอคุณดีกว่าเผื่อคุณส่งข้อความมาเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เป็นฝ่ายง้อเขาตลอดที่เป็นฝ่ายเป็นเป็นเป็นฝ่ายวิ่งตามเขาตลอดแต่สุดท้ายแล้วณตอนนี้เวลานี้เนี่ยคุณเป็นคนที่นิ่งแล้วก็คุณก็เย็นชากับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากนะเพราะว่ามันมีการจบแบบกระทันหันเกิดขึ้นเขาก็เลยเริ่มรู้สึกแย่ว่าเอ๊ะคุณจะไปจากเขาจริงเหรอเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาที่คุณทำให้กับเขาเนี่ยหญิงมองว่ามันน่าจะล้นถ้วยแหละคือคุณน่าจะทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ให้กับเขาครั้งนี้มากๆไม่อุ้ยโทษค่ะ <laughs> ไม่งั้นเขาจะแบบไม่ไม่ไม่เป็น Five of Cups ขนาดนี้นะไม่งั้นเขาจะไม่เครียดขนาดนี้เลย เขาก็พร้อมอะค่ะ เพราะว่าหญิงมองว่ามันมีทั้งสามไม้เท้านะคะ แล้วก็สิบเหรียญ คือเขามีความพร้อมที่อยากจะอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าหากคุณให้โอกาสเขา ถ้าหากมันมีการ return กลับมาจริงๆในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หญิงก็มองว่าเขาก็รอคอยโอกาส รอคอยโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณแน่นอน แล้วก็หญิงก็มองว่าเขาก็น่าจะพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะเพราะว่าเขาอยากเป็นสิบเหรียญกับคุณนะอยากเป็นครอบครัว อยากมี commitment อยากแบบเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะตอนนี้หญิงมองว่า คือ วันเวลาหนึ่งที่มันมีความห่างออกไปซึ่งกันและกันเนี่ยนะ กับคนที่เย็นชากับเราเนี่ยหญิงมองว่าเขาจะเห็นความรู้สึกอ่าเขาจะเขาจะมองถึงความดีของเรานะวันหนึ่งที่ไม่มีเราแล้ว อันนี้คือเรื่องจริงจริงๆนะคะ สิ่งดีๆที่เราทำให้เขาเรามอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขา แต่เขาเหมือนกับในเวลาหนึ่งที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่เห็นคุณค่าหรอก แต่ถ้าวันเวลาหนึ่งที่เราแบบว่า ห่างออกจากกันเนี่ยหญิงบอกได้เลยว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกสูญเสียมากๆ นั่นคือตัวเขา เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำดีกับเขามาตลอด เราเป็นคนง้อ เป็นคนแบบว่าคอยเอาอกเอาใจเขามาตลอด เราเป็นคนที่ยอมเขาในทุกๆเรื่อง เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นมีอีโก้เนาะ แต่สุดท้ายแล้วครั้งนี้หญิงมองว่าคุณนิ่งนะ คุณอาจจะนิ่งกับเขามากจนเขาตกใจจนแบบว่า เอ๊ะ ไปจริงๆเหรอ นะ เพราะว่าไพ่พลังงาน energy ของเขามันขึ้นห้าถ้วยอย่างที่หญิงบอกนะ โอเค ทีนี้มาดูกัน ว้าว The Lover นะคะ มันเป็นไพ่ของพลังงานที่แบบว่านะ อย่างที่บอกเลย คือคุณก็คือคู่รักซึ่งกันและกันละค่ะ เป็นคู่รักซึ่งกันและกันยังไงคุณก็ กลับมาหากันแน่นอนนะคะ return กลับมาหากันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วหญิงก็มองว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย หากเขากลับมาหรือว่ามีการ return กลับมากลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเนี่ยถ้าคุณยังมีความรู้สึกรักเขา ยังมีความรู้สึกแคร์เขานะคะ หญิงมองว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเลยนะ ไพ่หกไม้เท้า คือมันมีอารมณ์ของการที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อใครบางคน เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณนะ หรืออาจจะมีการตกลงกันใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าเขากลับมากับความสัมพันธ์ หรือว่าย้อนกลับมา หรือว่ามีการ return กลับมาหาคุณครั้งนี้ คุณก็ต้องตกลง กับเขาว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไง ถ้าเราอยากจะเริ่มต้นกันใหม่ คุณต้องเป็นแบบนี้ เราต้องปรับ เราต้องจูนเข้าหากันอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายมันเป็นไพ่ The Lover นะคะ เพราะฉะนั้น หญิงก็ตอบได้เลยนะ ว่าคุณเป็นคู่กันจริงๆนะ เป็นคู่กันจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันมีการจบกันจริงไหมจบ แล้วก็เลิกรากันแบบกระทันหัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขานั่นแหละจะเป็นคนตามหาคุณเอง จะเป็นคนกลับเข้ามาปรับความเข้าใจ จะเป็นคนแบบว่ามาขอโอกาสจากคุณ มาให้คุณให้โอกาสเขา เพราะว่าคุณคือ The Lover ซึ่งกันและกันเนาะ เพราะฉะนั้นหญิงมองว่า random reading ครั้งนี้เนี่ย หากบางคู่บางกรณี แต่ว่าก็ชัดเจนแหละว่าคุณน่าจะเป็นอะไรที่แบบเลิกลากันไปแล้ว แต่สุดท้ายแล้ว คู่แท้กันก็ต้องตามหากันจนเจอนะ เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันถึงแม้ว่าคุณจะเลิกลากันไปกี่ตลบก็เถอะนะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมาในชีวิตซึ่งกันและกันเหมือนเดิมนะคะ ด้วยไพ่ The Lover ไพ่ใบสุดท้ายนะอ่ะโอเค ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะสามใบนะคะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรเรื่องราวของ Love Message Random Reading ครั้งนี้นะคะ ขอสามใบนะ ใบแรกเห็นไหมคะ Forgive and Learning ยกโทษให้ซึ่งกันและกันนะ หากเขากลับมาครั้งนี้นะคะ มาขอโอกาสมาปรับความเข้าใจกับคุณ ถ้าคุณยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรู้สึกแคร์เขาอยู่นะคะ ให้โอกาสแล้วก็ยกโทษให้เขานะคะ ยกโทษให้เขาอย่างที่หญิงบอกคือยกโทษให้เขาแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันใหม่ อดีตที่ผ่านมาจบมันไปเลย คือลบมันไปเลย เอาลิขิตลบไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปจดจำเรื่องราวที่ผ่านมา เรามาเริ่มต้นกันใหม่กับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เหมือนกับมานับหนึ่งกันใหม่ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากๆนะ อ่ะโอเค อีกสองใบค่ะ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นความรักที่มีความโรแมนติกแหละ แต่ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยต้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะ มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่มีแต่การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่มีแต่ความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นความรักที่ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะ เขาอาจจะขาดกำลังใจไหมคนคนนี้ถึงว่าเขาเป็นคนอีโก้จริง แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ หมดกำลังใจอะไรไหม หรือว่าเป็นคนที่ ต้องการกำลังใจจากคุณหรือเปล่าในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะ หญิงมองว่าเขาน่าจะต้องการกำลังใจกับใครสักคนหนึ่ง มันก็คือคุณนั่นแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ support ในเรื่องการให้กำลังใจในเรื่องของการเป็น consult เป็นที่ปรึกษาให้เขาในทุกๆเรื่องอะนะอ่ะโอเคใบสุดท้าย นี่เห็นไหม อะไรที่มันเป็นการหลอกลวงที่ผ่านมา เป็นการโกหกซึ่งกันและกัน เป็นการที่แบบว่าคิดไม่ซื่อหรือว่า เป็นอะไรที่แบบว่าปิดบังซ่อนเร้นต่างๆเนี่ยมันจะได้จบไปละนะทุกอย่างมันจะจบไปละนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาการโกหกหลอกลวง หรือว่าการไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หรือว่าเขาอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณมันจบไป แต่ตอนนี้นะคะ ถ้ากลับมาครั้งนี้ทุกอย่างจะเคลียร์ทุกอย่างมันจะมันจะไปจากเรื่องราวตรงนี้อย่างแน่นอน ทุกอย่างมันจบไปแล้วนะคะ เรื่องราวที่เขาเคยปกปิดคุณ หรือว่าเรื่องราวที่เขาทำอะไรกับคุณแบบไม่ชัดเจน หรือว่ามีการโกหกหลอกลวงอะไรคุณอะมันจบไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หญิงบอกเลยคือให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ให้อภัยนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราแบบรู้สึกไม่ดีที่ผ่านมา แต่ถ้ามันไม่ได้ลำบากมากจนเกินไป หรือว่าเรายังรักยังแคร์กันอยู่นะคะ ถ้าเขาไม่ได้ผิดมากหรือว่าไม่ได้ผิดซ้ำๆนะคะ ถึงขั้นให้อภัยกันไม่ได้เนี่ย ก็ลองให้อภัยซึ่งกันและกันว่าหญิงมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรหรือว่ามีการหลอกลวงอะไรกันในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้นะแต่ว่าตอนนี้หญิงมองว่าเขาน่าจะต้องการกำลังใจจากคุณนะน่าจะอยากให้คุณยกโทษให้เขาเพราะไม่งั้นไพ่ Oracle จะไม่บอกไพ่ใบแรกเลยว่า forgive and learning คือการยกโทษให้ซึ่งกันและกันแล้วก็เริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะเพราะว่าคุณเป็นคู่แท้ที่ตามหากันจนเจอนะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับ random reading ครั้งนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะหญิงก็หวังว่าคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องราวของทุกๆคนที่เข้ามาเจอมาเจอคลิปนี้วิดีโอนี้นะถ้าใช่ถ้าโดนก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเปิดรับพลังงานบวกๆเปิดรับพลังงานดีๆเข้าสู่เข้าสู่ตัวคุณเองนะคะวันนี้หญิงก็ขอจบคลิปนะคะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย